มิเตอร์ห้าแอมป์ใช้ไฟฟ้าฟรีสามเดือน รายละเอียดชัดๆมาฟังข้อมูลกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับใช้ไฟฟ้าฟรีสามเดือนนะครับ ใครที่มีมิเตอร์ห้าแอมป์ใช้ไฟฟ้าฟรีสามเดือนนะครับ เรามาดูเงื่อนไขกันเลยครับว่าทางรัฐบาลนะครับ ทางการไฟฟ้าจะช่วยเหลือและเยียวยาอย่างไรบ้างมีมาตรการและเงื่อนไขข้อตกลงยังไงบ้างกันนะครับ เบื้องต้นเลยสถานภาพต้องยังเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ตามเกณฑ์การไฟฟ้า หนึ่งจุดหนึ่ง คือ สาม เดือนติดต่อกันก่อนหน้านี้ ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ หากใช้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย สาม เดือนติดต่อก่อนหน้านี้ สถานภาพจะกลายเป็น หนึ่งจุดสอง แม้จะใช้มิเตอร์ ห้า แอมป์ ก็จะถูกคิดค่าไฟฟ้าเกณฑ์เดียวกับบ้านมิเตอร์ สิบห้า แอมป์ และไม่ได้รับสิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีตรงนี้นะครับ หากสถานภาพยังเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง จะได้ใช้ไฟฟ้าฟรี ไม่จำกัดหน่วย สาม เดือน คือเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ก็มาฟังกันก่อนนะครับว่าเงื่อนไขนี้ก็หมายถึงถ้าที่ผ่านมานะครับ สาม เดือนก่อนหน้านี้ ท่านใช้ไฟฟ้าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ฟรีนะครับในเงื่อนไขนี้นะครับ วิธีการตรวจสอบสิทธิ์ใช้ไฟฟรี หนึ่ง บิลค่าการไฟฟ้านครหลวงจะระบุเป็นประเภท หนึ่งจุดหนึ่ง บิลค่าไฟการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จะระบุประเภทเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ครับสำหรับหลายท่านได้มีข้อสงสัยได้มีการสอบถามเข้ามาว่า แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ที่บิลแจ้งค่าไฟฟ้าของท่านได้เลยครับ แล้วก็หลายคนบอกว่า โอ้ เดือนนึงนี่ก็ใช้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยแล้วอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ฟรีนะสิ อ่า ตรงนี้ทางรัฐได้มีการระบุว่า สาม เดือนก่อนหน้านี้นะครับ แล้วบางคนบอกว่าค่าไฟเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ได้มีการจ่ายไปแล้ว แล้วจะได้คืนยังไง ก็คือทางนี้เดี๋ยวการไฟฟ้าทำเรื่องคืนเงินให้กับท่านนะครับ หรืออาจจะเป็นการส่วนลดเดือนถัดไปให้ท่านก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เรามีข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับให้พี่น้องได้รับชมรับฟังทุกท่านก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีการติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกลับลาไปก่อนสวัสดีครับ